ทุกถ้อยคำแม่พร่ำสอนคือพรประเสริฐ เป็นพรเลิศผ่องพิสุทธิ์ดุจน้ำใส ด้วยไม่มีเคลือบแคลงแฝงเพศภัย น้อมรับไว้ใช้เตือนตนพ้นภัยพาล
ค่ะเด็กๆวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 สิงหาคม ตรงกับวันอะไรคะ Teacher อ้อน
วันแม่แห่งชาติค่ะ Teacher กอย
โอ้เป็นวันแม่แห่งชาติ แล้วบทบาทหน้าที่ของคุณแม่มีอะไรบ้างคะ Teacher อ้อน
ค่ะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะกว่าเด็กๆจะได้ เกิดมาคุณแม่ตั้งท้องเด็กๆประคบประหงมเด็กๆจนเด็กๆคลอดออกมาพอเด็กๆคลอดออกมาแล้วคุณแม่ก็อบรมดูแลเลี้ยงดูให้การเจริญเติบโตสมวัยตั้งแต่ร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกค่ะ แล้วคุณแม่ ก็ยังให้ความรักความอบอุ่น สร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมีระเบียบวินัยให้แก่ลูกตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ค่ะทีนี้เรามารู้ถึงบทบาทของลูกบ้างนะคะ Teacher อ้อนค่ะบทบาทหน้าที่ของลูกก็ต้องรักเคารพและมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนรักใคร่ปองดองในหมู่พี่น้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และเป็นเด็กดีของประเทศชาติค่ะ Teacher อ้อน
ค่ะเด็กๆวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่ไหว้คุณแม่หรือคุณพ่อคุณตาคุณยายที่อยู่ในบ้านของเรานะคะค่ะเด็กๆวันนี้ Teacher อ้อนกับ Teacher ก้อยก็มีกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะคือกิจกรรมอะไรคะ Teacher ก้อย
กิจกรรมร้อยหลอดค่ะ Teacher อ้อน เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ตัดหลอดที่บ้านแล้วก็สามารถร้อยกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะทำเป็นสร้อยก็ได้นะคะ Teacher อ้อนหรือว่าจะเป็นสร้อยข้อมือก็ได้ค่ะเด็กๆเพื่อฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆค่ะ ค่ะจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆวันนี้ Teacher กอยแล้วก็ Teacher อ้อนก็จะพาเด็กๆมาฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะโดยการร้อยหลอดค่ะเด็กๆมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ Teacher อ้อน
ค่ะเด็กๆอุปกรณ์นะคะ อันดับแรกมีหลอดค่ะ อันที่สองกรรไกรค่ะ อันที่สามเชือกค่ะเด็ก
ยาวไหมคะ Teacher อ้อนให้เด็กๆดูหน่อยค่ะ
ๆยาวตามใจที่เด็กๆชอบเลยนะคะเด็กๆจะเอาสั้นหรือจะเอายาวก็ตามใจเด็กๆเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอันดับแรกนะคะเรามาตัดหลอดกันก่อนค่ะขนาดก็ข้อมือหนึ่งนะคะ
ประมาณไหน อ๋อข้อมือหนึ่งนะคะเด็ก
ตัดแบบนี้นะคะที่ชกอยเก็บให้หน่อยค่ะ
ๆระวังด้วยนะคะ
ตัดแบบนี้เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองตัดให้เด็กๆนะคะเดี๋ยวกรรไกรจะหนีบมือค่ะ
ค่ะกิจกรรมนี้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะเด็กๆห้ามทำเองนะคะ
ค่ะ พอเราตัดหลอดเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปคือการ
ร้อยใช่ไหมคะ Teacher อ้อน
ใช่แล้วค่ะก็จะมีเชือกแบบนี้นะคะ เด็กๆลองทำไปพร้อมๆกันเลย
เราจะมาฝึกสมาธิกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีสมาธิเราจะสามารถแหย่เชือกเข้ารูได้ไหมคะ Teacher อ้อน
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้น Teacher กอยก็ต้องมีสมาธิใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ Teacher กอย
ค่ะ
แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆของ Teacher อ้อนก็จะเป็นสร้อยคอนะคะ
ค่ะของ Teacher กอยจะเป็นสร้อยข้อมือค่ะเด็กๆ
ค่ะ แบบนี้เด็กๆก็ได้ของขวัญไปฝากคุณแม่ในวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ
ค่ะเด็กๆสามารถฝึกร้อยหลอดที่บ้านกับคุณแม่ เด็กๆชอบสร้อยเด็กๆก็ทำสร้อยนะคะเหมือน Teacher อ้อนถ้าเด็กๆชอบสร้อยข้อมือก็ทำสร้อยข้อมือเหมือน
ค่ะ
Teacher กอยค่ะแล้วเด็กๆอย่าลืมทำคลิปกลับมาให้ Teacher กอยแล้วก็ Teacher อ้อนชมด้วยนะคะ
English time of the day.
Repeat after me
Scissor.
กรรไกร One more
One more. Scissor.
กรรไกร
เด็กๆ คะ เด็กๆ ชมคลิป Teacher อ้อนกับ Teacher กอยเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมทำคลิปของเด็กๆ กลับมาให้ Teacher อ้อนกับ Teacher กอยดูด้วยนะคะ มีคลิปอะไรบ้างคะ Teacher กอย
ค่ะมีคลิปการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆฝึกร้อยหลอดค่ะ Teacher อ้อน
ค่ะ
เด็กๆจะร้อยเป็นสร้อยคอหรือว่าสร้อยข้อมือก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะฝึกร้อยกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็ ฝึกพูดภาษาอังกฤษคำศัพท์ท้ายคลิปกันค่ะ
ค่ะ
วันละ1 คำค่ะเด็กๆ
หนึ่งคำค่ะ อย่าลืมทำคลิปกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ